วันนี้พามาชมตัวตู้สำนักงานขนาด3คูณ6เมตรสูง2เมตร50กันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น standard ของตัวตู้สำนักงานเลยค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะเป็นตัวเหล็กนะคะ กุด้วยผนังไอโซวอลนะคะ ทุกด้านเลยรวมถึงบริเวณฝ้าและเพดานด้วยค่ะ ในส่วนของตู้นี้นะคะมี 1 ประตูบานสวิงนะคะ 2 หน้าต่างบานเลื่อนคู่ค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ จุดติดตั้งประตูและก็หน้าต่างได้นะคะ ตัวหน้าต่างนะคะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนกระจกคู่นะคะ ขอบอลูมิเนียมสีขาวค่ะ ตัวพื้นนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีฟ้านะคะ ตัวผนังและฝ้าเพดานนะคะ เป็นฉนวนกันความร้อนนะคะหนาถึง 2 นิ้ว ระบบไฟฟ้านะคะ มีฟลูออเรสเซนต์2หลอดด้วยกันนะคะ มีตัวปลั๊กนะคะที่เป็น 2 ช่องเสียบแบบนี้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันค่ะ มีพัดลมดูดอากาศนะคะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ ยี่ห้อวิกเตอร์รับประกัน 3 ปีค่ะ มีตัว control ไฟฟ้านะคะ บริเวณนี้รับประกัน 3 ปีเช่นเดียวกันค่ะ มีสวิตช์เปิดปิดบริเวณประตูนะคะ ที่สามารถเปิดปิดไฟแล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศได้ ใครสนใจตู้แบบนี้โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ